ดีก็ต้องมีวายร้าย
และฉันก็รู้
ฉันมันแค่วายร้าย เป็นได้ก็แค่นั้น จะสู้จะรักแค่ไหนก็คงต้องแพ้ต้องเจ็บใจไปทุกครั้ง ยอมเป็นวาย
ใส่ได้นี่
อ๋ออยู่บ้านบ้านลงกันดีอ๋อ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นสิมาฮับเด้อ
โดยโดยโอเคโอเคโอเค
เออ
อ่าขอบใจหลายๆอยากเข้า
สังนี้แหละเดี๋ยวสิมาฮับเลย เออเออเออ
โอเคโอเค
โอเคโอ้ใส่แว่นตาก่อน
No, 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 no.
เฮ้ยอยู่ในทางเพิ่นประมาณอ๋อสวัสดีเสี่ยวเซินนั่งเสี่ยว
สั่งสั่งโอเคโอเค
โอ้เสี่ยวช่วงนี้บ่ต้องไปหาเพิ่นเสี่ยวมีโควิดเสี่ยวโอ้ผัดตักใส่ปากเนี่ย
โอเค
ยันเพิ่นมียังบ่เสี่ยว
อ๋อมาหาอยู่โดนๆก็แบบคิดฮอดเนาะคิดฮอดกันเลยอ่าซื้อของขวัญมาฝากเสี่ยว
อ๋อเสี่ยวกินข้าวแล้วบ่เสี่ยว
อ๋อยังเลยยังบ่ได้กินเลย
อ๋อยังนี่พาไปจะไปกินให้เด้อ
โอเคโอเคอ่าแจ่วกับบ่มีอีกเสี่ยวอืมตอนหับแบบนี้บ่ได้เต้เสี่ยว
หากินกินเสี่ยวกินกินเสี่ยว
อืม
เสี่ยวมีงานสิมาฝากมาตอนเพิ่นเสี่ยว
มีอ่า โมงซื้อมาโมงคูเลย อ่าอิ่มอิ่มอืม
ได้ครับ
โอ้ย
มีหยังเสี่ยวคือว่าดุน
อ๋อกระเป๋ากระเป๋าอืมโอ้ยผิดผิดผิดลวงผิดลวง หาอีกตะเป ซื้อมา มุมคู่เลยเสี่ยว มีมุมให้เสี่ยว
โอ้ขอบใจขอบใจเสี่ยวขอบใจ
อืมบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ใส่มุมคู่เลยเนาะ
เดี๋ยวจะระบาโมงคุณ
จะได้ช่วงนี้อยู่ทางนี้สบายดีบ่
สบายดีเสี่ยวบ่เป็นหยัง เสี่ยวมาเพิ่นมีหยังบ่เสี่ยวอยากให้ช่วย
อ๋อเรื่องช่วงนี้ก็อกหักแห้งเลยไป ขอทานตามโรงหมอเลยแบบ อ่าบ่ได้ติดโควิดเด้อบ่ได้ติดโควิด
หัวเราะได้ยังไงวะ
มีแต่ ช่วงนี้บ่สบายได้รู้สึกบ่สบาย แต่ก็บ่ต้องย้านว่าจะติดโควิดโอ้คนเฮา
อ๋อ
แข็งแรงดีบ่ได้ติดแหละโควิด อืม ได้ยินข่าวว่าเสี่ยวซื้อรถมาสองคัน แถว
แถวเสี่ยว
อ๋อรถรถชนิดแบบใด
โอ้สนิทจะสูงๆงามๆเสี่ยวอยากเอาบ่
อ๋อก็อืมอยากได้อยู่คันว่าเสี่ยวให้ก็ จะเอาอยู่คันเสี่ยวบ่ให้ก็บ่ฮู้แหละ
โอ้ไปเสี่ยวไปคันเสี่ยวอยากได้เสี่ยวก็ไปซื้อเอาอยู่ตลาด
เมื่อคนระมังเหมือนเพรียง
อ๋อ ซั่นบ่
อาจจะกลองกับเรือเยือน
อ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะ
ตลาดเพิ่นขายไล่
อ่าโอเคโอเคอ่าขอบใจหลายๆเด้อที่ฮักกัน
เออขอบใจเลย
เด้อเอ่อเดี๋ยวนี้ก็สิกลับบ้านแล้ว
เออ
ค่ำแล้วมึนตึบเลย อืม อันนี้ฝากให้เสี่ยว อ่ะเสี่ยว
โอ้ขอบใจขอบใจเสี่ยวขอบใจหลายๆเสี่ยว
อ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เฮามีลายอยู่เฮือน
อ๋อ
เอ่อเสี่ยวอยากเข้าห้องน้ำทางห้องน้ำไปทางใด
โอ้เสี่ยวนี่นี่ไปไปทางนี้ทางน้ำเสี่ยวเออ
อ๋อ
เชิญเชิญไปทางนี้เลย
ขอบใจหลาย
คันอยากอยากเข้าห้องน้ำ
ขอบใจหลาย ขอบใจหลายเด้อเสี่ยวสำหรับคำต้อนรับนี่เดี๋ยวนี้จะกลับไปแล้ว
บ่เป็นหยัง เออเด้อบ่เป็นหยัง
โอเคเอาจะกลับก่อนเด้อ
โดย
อ่าโชคดีโชคดีใจก่อน
สุขดีสุขดีสุขดี
บ๊ายบาย
เสี่ยวนี่เจ้าก็ได้ ข้อยมาทางแต่ไกลเจ้าคือว่าให้ข้อยกินแต่แจ่ว โอ้ เสี่ยวนี่ กึบ
อันนี้มาเงินเพิ่น ถามกินแต่ซีนให้กินแจ่วก็บ่กินซื้อแต่มงจะเจอไหมโอ้ แต่นี่ถ้าน้ำบ่อยอดเดือนเฮา
อ่าช่วงนี้ก็ช่วงโควิดเด้ไปไสมาไสคือจะย่างช้านะนี่ อยากได้รถไปแอ่วสาวนะจะได้ เอ๊ะคือจะเคยเห็นอยู่ไสนะ อ๋อ คือจะ อยู่บ้านเสี่ยวคือจะ สิไปลักรถ <laughs> เฮ็ดเฮา
ว้า
อ๋อโอเคครับได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ จะไปไหนเลยครับ
อ๋อ หนูกำลังจะไปอนามัยค่ะ
ขึ้นมาเลยครับเดี๋ยวผมไปส่ง
ขอบคุณมากค่ะพี่ หนูรอรถตั้งนานแล้วอะไม่มีคันไหนรับหนูเลย
ทำไมไม่รับอ่ะ
อ่ามันอยู่หันอ่าจะเข้าไปทางใดเฮ็ดวิธีใดจังสิได้รถนะอ๋อมีวิธีหนึ่งอืมอืมจะไปเอารถก่อน
Nope. You suck!
Oh no! โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อเสี่ยว เป็นจังไดเสี่ยวช่วงนี้สบายดีบ่
สบายดีเสี่ยว
อ่าขอขอโทษหลายๆเด้อ Oh no ลักรถเสี่ยวนี่ไปแอวสาวขอโทษหลายๆเด้อเสี่ยว
บ่เป็นหยัง
เอาเสี่ยวเป็นจังไดช่วงนั้นคือจะเห็นเสี่ยวยังตาดีเดี๋ยวนี้คือว่าตาบอด
โอ้เสี่ยวตอนนั้นเพิ่นขี่รถไปละเศร้าไปตำลักเอ่อตำเสาไฟฟ้าจนตาบอดหมดบ่เห็น
โอ้แล้วตั้งแต่มื้อใดแล้ว
โอ้ได้สองอาทิตย์ปลายแล้ว
อีตูนเสียเด้ เสียตาย้อนเนาะย้อนผู้สาวนี่แหละ อันนี้แหละโอ้เฮาลาบแล้วบ่ไปแอวแล้วสาวเฮา ยานตำตาแตกคือเสี่ยวนะเดี๋ยวนี้เจ็ดจะได้ไผสิซอกเลี้ยงเสี่ยวนี่คันเฮาไปอยู่นำเสี่ยวแล้วไผสิอยู่บ่ได้เมียแล้วบัดนี้นะ ทั้งเสี่ยวเราทั้งเฮาก็บ่ได้เมียแล้ว อ่าเสียใจนำเด้อเสี่ยวเสียใจนำเด้อ สิกลับก่อนเด้อเสี่ยวไปหาที่มายามเลย
โดยเสี่ยวเสี่ยว
เด้อซื้อของกินมายาม มันตาบอดเจ็บ ไปนำ
I got a bad feeling about this.